เพลงนี้เพราะมากๆนุกชอบที่สุดเลย เป็นเพลงที่มันเกี่ยวกับ มันเหมือนกับเป็นตัวนุกอะ <coughs> ทุกคนฟังดูนะ
ยิ้มให้คนดู ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็น ข้างใน เรื่องใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้อง ต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอ ก่อน ปล่อยฉันให้ร้อง ดีใจ ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน เรื่องใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม ไม่ขึ้นกันบ้าง แม้ไม่อยากจะมอง อยากจะร้อง ต้องทนให้ไหว ยิ้มให้เธอ ก่อน ปล่อยฉัน ให้ร้อง ดีใจ